สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ตาลเอาภาพสวยๆที่บ้านสวนมาฝากค่ะ เป็นช่วงค่ำค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเนาะ อันนี้ก็อยู่นาผักบุ้งของคุณยายนะคะ แล้วก็มองไปทางเขาค่ะ พระอาทิตย์กำลังอีตก งามงาม ของจริงอะค่ะ สวยกว่านี้อีก 10 เท่าพุ้นนะว่า แม่ตาลชอบหลายค่ะ พ่อชิดก็ชอบ คือถ้าเฮาลำบากใจ บ่สบายใจ กลับมาบ้านมานั่งชมวิวทิวทัศน์สวยๆงามๆอย่างเงี้ยค่ะ มันคือสบายใจแท้ว่า บ่ต้องไปคิด บ่ต้องซีเรียสหยัง เดินเลาะสวนก็เก็บผลไม้รากไม้ เก็บผักมาทำกับข้าวได้ บ่ต้องยุ่งวุ่นวายอะหยังอะค่ะ อยู่แบบพอเพียงนี่มันสบายสบาย ก็เลยเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากค่ะ เห็นแล้วแบบ เออ สวยจังเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมคลิปนำเด้อค่ะ พระอาทิตย์กำลังอีตกดิน สวยๆค่ะ